ยูกิ เดี๋ยวผมให้นางเอกผมมาคุยมาแรงกับแฟนๆนะครับ นางเอกผม
หือ
สวยสวยสวยมากเลยสวยมาก
อยู่ไสล่ะ
เอามาเอามา
สวัสดีค่ะแม่ยังภาษายังค่ะบาง
สวัสดีค่ะตัว ห่วยคือออกไปทางหอนนะ
ภาษายังก่อนค่ะว่างหัน
ภาษาภาคใต้
อ๋อ
ไปยังรู้ฟังไอเป็นยัง
มันคือเป็นแปลกๆซะนะ
แปลกมองไหนไอเบาสั้นพี่เนาะ แรงตายไม่ชัด อ่านในละอ่านใน
ที่หลังเวที อยู่หลังเวทีแล้วเหรอคะสวัสดีนะคะ พูดได้มันพูดอีสานความสามารถพิเศษไงสู้ๆบอสขอบคุณนะคะ ไม่รู้เมื่อไหร่จะมีโอกาสได้เจอพี่นกสักที ฮ่าฮ่าพนาสวัสดีค่ะ คิดถึงจังเลย
ค่ำมาก ค่ำมากเลยจนเยี่ยวเล็บเยี่ยวเล็บหมดเลย เยี่ยวเล็บหมดหมดเลย
หนู
หมดเลยเยี่ยวเล็บหมด โอ้ย แรงไม่ค่อยได้ แรงตายไม่ชัด แต่ก็พยายามที่จะพูดนะครับ
อืม อะไรแจก็ออกใช่ไหมแจก็ออกเล่าไปสิแม่ค่ะภาษาไทย
นี่ยังล่ะ มันสิได้เต้หน่อยจังไหน ออกสากโน่นนี่ก็พอดี ไอ้ฮอตปีนึงกูละ
<laughs>
ออกความลาออกความลาเลย เป็นลูกพี่ง่ายไปเลย
สวัสดีจ้าน้องยูกิสวัสดีค่ะ FC เชียงใหม่ครับ สวัสดีนะคะ สวยขอบคุณค่ะ
นี่ดิ คนเนี่ยกระชับว่าเปลี่ยน เออ
มาทัวร์ใต้บ้าง
มาตัวใต้บ้างผมไปใต้ตลอดเวลากลับบ้านก็ไปใต้ไปใต้หนู
โอ
หยอ้กหยอกหยอก นางเอกยูกิน่ารักน่ารักมากเลยครับดู หน้านิดจมูกหน่อยแก้มนุ่มๆรอใบแก้มน้อง
สวัสดีค่ะพี่ยูกิสวัสดีน้องสาวค่ะ เว้าเล่าวคือเก่าละดีแล้วจ้านะ
อย่าว่าลาอย่าว่าลา
อันนี้หนูเห็นด้วยค่ะ
เอา
<laughs>
ทำไมไม่เข้าข้างพี่เลย ทำไม อ๋อ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวผมใจเขาเก็บ หนังร้านก่อนให้เขาเก็บหนังร้านลง
โอ้ย
ให้เขาเก็บหนังร้านลงก่อน เดี๋ยวผมจะให้เขาเก็บของ
โอ้ย
เก็บพวกจอ LED ใส่รถก่อน
จ้อย LED
แมน นางเอกสวย อันนี้
ไอ้
ตาว่านกับสลามเถ่าครับพี่น้อง สลามคนนี้จะมีแต่เต้าซิวอา ปลาขี้เดือดคนนี้จะมีแต่เข่งบอล
โอ้ยยังสิเนาะ
เรื่องราววันวานให้ย้อนทิ้งไปแต่ พี่นกภาษาเขาพังหมดเอาขอโทษครับผมก็พยายามที่จะพูดให้มันได้ไงครับ
ภาษาเขาฟังหมดแล้ว
แม่นบอกอย่าง
ไอ้
แม่ น้ำนะครับ
เว้าสวยคือเก่าละดีแล้วจ้า
ขอน้ำหน่อยไหม ขอน้ำหน่อย
นอกจากคนเว้าแล้วยังอยากผู้ฟังอีก ตลาดลาวเจอกันโอเคค่ะสอดแจ้งแล้วค่ะพี่น้องตลาดลาว
ชวนแฟนๆเราไปต่อหน่อย เราไปต่อกันนะครับที่อีสานลำเพลินเตาปูนนะครับ
อีสานลำเพลินเตาปูนค่ะ ต้องไปเรียนภาษากับพ่อเอกแล้ว
พ่อเอกพูดอีสานชัดมากเลยครับ พ่อเอกเป็นคนกำกับนะครับภาพยนตร์เรื่องอีหล่าเอ๋ยเป็นหนังอีสานที่คนไต่กำกับครับพี่น้อง มันแบบ พิเศษตรงนี้แหละ
ไอ้หำตาฮักครับ
เรียนที่ไหนวันนี้เรียนอยู่ที่โอ้ย เรียนอยู่ที่รังสิตครับข้างตลาดกินซ่าครับ
เล่นอยู่
ยูกิผอมลง10 โลนะครับ
เซาเมียบานสวัสดีพี่นิดค่ะ
ขอบคุณกำลังแรงดาจากพี่จากน้องนะครับ
กำลังเล่นนะ
ยามันปลาอะไรใส่ละ ดูฮะท่านไหนพี่บอก เมื่อไหร่จะได้มามุกดาวัด โอมุกดาหาร
มุกดาว มาขอนแก่นอีกแน่จ้าอยากไปเหมือนกันคนเยอะมาก หมอลำดูแล้วมวนขนาดครับขอบคุณค่ะ ยา ไปนางเอกอยากไปเป็นนางเอกสาวยีราฟโยก <laughs> รักพี่นกที่สุดจ้า สวัสดีพี่จีจี้นะคะ พี่จีจี้สวัสดีค่ะ
คุกเข่าลูกพ่อ สวัสดีพี่จีจี้บีโม่ครับเจอกัน
ลองเป็นภาษาไทยนะจ้า
ได้ยัง
แค่นี้เหรอ <laughs>
แต่ว่าก็ลำบาก พี่นกน่ารักมากครับติดตามตั้งแต่อยู่ระเบียบเป็นตัวร้ายที่น่ารัก
เป็นตัวร้ายน่ารักที่สุดเลย
มากครับ
ป้าซักดอกกุหลาบว่าสั้น ซักด่วนแล้วค่ะ
เต้ย อันนี้ดีกันเต้ยเราดีๆ
แสดงอยู่ไหนเนาะวันนี้เหรอคะแม่วันนี้เขาอยู่ไซก่อนลืม
มันต่อเนื่องไม่ได้ครับเพราะว่าเพลงมันหมด
เมื่อเนี่ย ตลาดกินซ่า
อ๋อวันนี้อยู่ตลาดกินซ่านะคะคนหลายอยู่จ้า MC อุดรธานีค่ะรักนะคะพี่ยูกิรักรักน้องสาว นั่งดีๆเนี่ยโอ้ยหนอปะนะไปแล้วค่ะไปแล้ว นางยูกิเก่งอีหลีจ้าหักสองคนแหงรักรักค่ะไอ้ว่าสวยก็ได้จังน้อยเนี่ย FC เจียงใหม่ ขอบคุณค่ะ
ไอ้เก็บได้
หวยก็นั่งยากแท้ ใส่ส้นสูงแล้วอันขึ้นมานั่งน้ำเทิงมาได้พี่น้อง เอาบัดนี้ ก็จะมาแล้วขออนุญาตด้วยค่ะ เมื่อคืนรอพักไอ้ห่าว
มาส่งวันนี้
บ่มาแสดงว่าเสือทางภูเก็ตได้ติครับ อยากไปอยู่ค่ะถ้ามีโอกาสอยากไปเนาะ
ว่าติใส่กางเกงว่าได้ใส่
เราอยู่จะหมด
นี่
บอกให้น้องแน่น้องเป็นที่ดาราสาวสกแก้วหักแหงโอเค
เอาใส่ เอาใส่ยาย
มันอยู่ข้างในแล้วไปเอา
ค่ะ รักยูกิมันหมานขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ มื้อนี้คนหลายแห้งอุ้มไปจังไดก็เต้นไปน้ำเฮา ขอเสียงหน่อยขอเสียงนี่หิวเบิร์ดพี่น้อง ออนซ่อนให้ ยูกิน่ารักลูกขอบคุณค่ะ น้องยูกิเขา กองดีๆจ้า อ๋อขอกล้อง ขอกล้อง หนูนั่งยากไหมคะขอโทษหลายๆด้วยค่ะ ใส่เกิบแล้ววะเนี่ย นั่งยาก พี่ยูกิอายุเท่าไหร่ หนูอายุ13นะคะ อายุ13ปีค่ะ ไปบอกมาดามนางเอกหน้าพี่หกก่อนนะ น่ารักมากเลย อ่านทุกคอมเมนต์เลยรักๆค่ะ
ไอ้เสียงสนแล้ว แม่นั้นอยู่ไหนครับ
ทางอีหลาคนหูผู้ด
ที่รัดเอีว
รักค่ะ
ไปยุคเย
จ้าแม่ เรื่องค่ะ
อันนี้เข็มขัดเข็มขัดไอ
เก่งแฮงขอบคุณค่ะพี่เบตตี้ เก่งมากลูกขอบคุณค่ะ อายุเท่าลูกสาวแม่เลยลูก
ลาชุดพี่โน่เนี่ยเขาใช้รถไปน้ำเตีย
อ่ะ
ชุดพี่โน่เนี่ยอ้วนชุดพี่กี้น่ะ
จะรอดูอำเภอ
เนี่ย
เอาไปใช้รถตู้ไปน้ำเตีย
ทุ่งฝนอุดรครับ
อ่ะ
โอ้ใกล้ๆบ้านหนูต้นนั้นบ้านหนูอยู่อุดรจ้ะอยู่ บ้านดุง เออบอกผิดอยู่บ้านดุงจ้า
แมวเสื้อให้ดูหน่อย
ใกล้ๆดอกกระทุ่งฝน
เสื้อ บอกไอ้นกแน่ที่ปากบอกอย่างอะไร
รักพี่โนมากเลยพี่เบตตี้ฝากบอก
เออขอบคุณครับ
จะไปหาไอ้นกมาค่ะ FC จากเกาหลีด้วยครับ สวัสดีค่ะ
ดูโรเซ่พี่หน่อย
ไม่ ขอน้ำลูก ใช่ล่ะ
อ๋อเนี่ย
ได้แล้ว อยู่บ้านเดียวกันกับพี่สะใภ้เลย อ๋อ ไปใส่กับพี่แต่พี่น้องพี่น้องหลายค่ะ โอ้ยเที่ยงตา
ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่เข้ามาดูพวกเรานะครับ ขนาดดึกแล้วยังเข้ามาเยอะเลย FC จากเกาหลีนะครับขอบคุณครับมาไล่มันหมานะครับ อยากได้นางเอกเพิ่มว่าไอ้นก สิลดหุ่นมา จองด้วยชุดดำว้าวอิสระเครื่องปากี มาอย่างงานซอยไอนะ ชอบ นกกับยูกิแสดงคู่กันครับขอบคุณมากครับผม มืออื่นสิไปใส่ครับมืออื่นไปใส่
พรุ่งนี้อยู่ตลาดลาวค่ะ
ตลาดลาวบางปะกงครับน้องเกียว
ซอดแจ้งค่ะพี่น้อง
สอดแจ้งครับ ไอ้น้องน่ารักครับอยากไปหาพี่นกครับ มาครับเราไปต่อกันที่อีสานระเบิดเตาปูนนะครับ พระเอกนกคือรอแท้ฝากติดตามไอ้หำด้วยนะครับในภาพยนตร์เรื่อง
อีลาเอ๋ยค่ะ
อีลาเอ๋ยนะครับเจอกัน
หัวเบิดเรื่องจนเหี่ยวสิหยอดพี่น้องหัวคักหัวเนี่ย
ครับ เจอกันครับเดี๋ยวนกไปดูต่อที่โรงหนังอุดรเดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะครับจะไปดูอีกสัก 3-4 รอบนะครับเพราะว่าเกิดมาศาสตร์หนึ่งได้เล่นหนังเนี่ยมันต้องเบิ่งหลายๆรอบนะ พอการใช้สุนี่ครับ สวัสดีออยครับโจ๊กครับ พอการเสียไปใช้สุดดำมา สวัสดีตั้มทรงศิลป์ครับ โอเคครับ เจอกัน ตลาดลาว
ตลาดลาว
พรุ่งนี้
เลิกงานจะรีบไป
โอเคครับ
โอเคค่ะโอเค
โอเค
เฮ้อ
ขออนุญาตขึ้นเวทีก่อนนะครับ รักพี่แน็กต้องรักพี่นกรักพี่นกต้องรักพี่แน็กกับพี่โน่ด้วยนะครับ ผมผู้ได้เป็นแฟนคลับนกฝากเป็นแฟนคลับพี่ชายแล้วก็เพื่อนชายผมด้วยครับ แน็กโน่นกนายนะครับลูกพ่อเอกนะครับ ลาไปก่อนนะครับไปเจอกัน สวัสดีครับ
อะไรอ่ะ